อำเภอที่มีชื่อซ้ำกันมากที่สุดในประเทศไทย มีมากถึง 5 อำเภอด้วยกัน จะเป็นอำเภออะไร และอยู่ในจังหวัดไหนบ้างนั้น ไปดูกันเลย อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา มีพื้นที่ประมาณ 254 ตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณ 36,047 คน แบ่งการปกครองออกเป็น 5 ตำบล 61 หมู่บ้าน อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ มีพื้นที่ประมาณ 349 ตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณ 40,179 คน แบ่งการปกครองออกเป็น 5 ตำบล 67 หมู่บ้าน อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราช มีพื้นที่ประมาณ 189 ตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณ 31,221 คน แบ่งการปกครองออกเป็น 4 ตำบล 37 หมู่บ้าน อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี มีพื้นที่ประมาณ 150 ตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณ 37,720 คน แบ่งการปกครองออกเป็น 6 ตำบล 53 หมู่บ้าน อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน มีพื้นที่ประมาณ 518 ตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณ 9,832 คน แบ่งการปกครองออกเป็น 2 ตำบล 22 หมู่บ้าน